ขอบคุณคนไข้ทุกคนนะคะ ที่ไว้วางใจให้เฟิร์นแล้วก็ทีมงานมาลิคลินิกทุกคนได้ดูแลตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็หวังว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะได้ดูแลทุกๆคนตลอดไปนะคะ
ทีนี้คุณบิวต้องขอบคุณเคส MALICLINIC ทุกคนที่ไว้วางใจให้คุณบิวได้ดูแลนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ MALICLINIC ได้เติบโตก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณเพื่อนๆในคลินิกนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจกันดูแลเคสนะคะ
ขอบคุณเคสทุกท่านเลยที่ไว้วางใจให้ MALICLINIC ดูแลนะคะเราจะดูแลกันแบบนี้ตลอดไปและปีหน้าเราก็จะดูแลให้ดีกว่าเดิมนะคะ
ก็อยากจะขอบคุณเคสที่ไว้วางใจให้น้ำนะคะ เป็นทรีทเมนต์ส่วนตัว
ขอขอบคุณสำหรับความเชื่อใจและความเชื่อมั่นค่ะ ที่มีให้กับทาง MALICLINIC เสมอมานะคะ
ขอบคุณที่ไว้ใจคลินิกเรานะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการคลินิกเรา
ขอบคุณที่เชื่อมั่นใน MALICLINIC แล้วก็เชื่อมั่นในคุณหมอกล้านะคะ
ขอบคุณคุณหมอกล้าค่ะสำหรับการที่ให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณทีม MALICLINIC ทุกคนค่ะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็คอยดูแลคนไข้ไปพร้อมๆกัน ขอบคุณผู้มาใช้บริการทุกๆท่านค่ะ ที่ไว้วางใจให้ทาง MALICLINIC ดูแลทุกๆท่าน Better Year Better Me มาสุขภาพดีไปพร้อมๆกันในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ
ขอบคุณคนไข้และก็ผู้สนับสนุนทุกท่าน เราก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้ดียิ่งขึ้นไปในปีหน้า สวัสดีปีใหม่ด้วยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy
NewYear นะคะ